One, two, three, four, uno, dos.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือสองรวมถึง Accord มือสองครับที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกครับคลังรถมือสองมากกว่าสามร้อยคันนะครับจอดอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์สี่สิบหกครับใครสนใจสามารถแวะเข้ามารับชมได้เข้ามานะครับแจ้งติดต่อหาเป็กผู้จัดการฝ่ายขายครับเดี๋ยวจะออกมาดูแลมาต้อนรับมาเลือกคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้กับพี่ๆด้วยตัวเองเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณพาเดี๋ยวผมจะพาคุณดูนะ Camry ครับ Accord ครับมี Accord ปรับราคาลงหลายคันครับรวมถึง Camry ด้วย Camry นี่นะคลิปนี้นะครับมีทั้งแบบไฮบริดครับมีทั้งแบบตัว เบนซิน สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี มีครบเลยโดยเฉพาะ สองจุดห้า จี นะครับมีเข้ามาเพิ่มอีกสองคัน สองจุดศูนย์ จี มีสีบรอนซ์มีสีดำเพิ่มเข้ามานะแต่ละคันน่าใช้ครับไม่เริ่มต้น สี่หมื่น โลมีนะเดี๋ยวจะพาพี่ไปรับชมกันทุกคันนะครับแจ้งข่าวสารก่อนเราตรวจรถให้คุณฟรีครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยบริษัทชั้นนำตรวจเสร็จออกเอกสารใบ cer ใบการันตีให้นะครับเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างมุมขวาให้ดูนะมันจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผลตรวจรถเนาะก็จะตรวจ body ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์ทุกคันเราตรวจให้นะ เกินสิบปีเราก็ตรวจให้สำหรับรถเนาะปีสิบสอง สิบสามหรืออะไรเงี้ยเราตรวจให้หมดนะครับมี Camry ครับราคาเริ่มต้นแค่ สองแสน ไปปลายเข้ามาด้วยเดี๋ยวจอดอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวขอพาดูแถวหน้าเสร็จจะพาไปดูครับนะแล้วผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ขอรถไม่เกินสิบปีครับซื้อขายตามเงื่อนไขบริษัทฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปีเต็ม สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดนะใครสนใจติดต่อกันเข้ามาครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สองครับมารับชมกันคันแรกขอพาดูเป็นคันนี้กันก่อนดีกว่า Camry ครับเพิ่งเข้ามาใหม่ สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยนะไม่ประมาณแสนสองครับได้ตัวท็อปครับคันนี้ตอนออกมาใหม่ป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านแปดนะ นะรถก็ไม่ได้เก่าไปนะครับปีสักยี่สิบเอ็ดได้ตัวท็อปครับ สองจุดห้า Hybrid Premium ล้านแปดเหลือแค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะปียี่สิบเอ็ด Hybrid Premium มีสองคันนะครับมีคันนี้กับสีน้ำตาลเดี๋ยวจะพาไปดูเหมือนกันมาที่คันนี้ก่อนคันนี้ทะเบียนหกสามหกเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า ไมล์แสนสองนะครับปียี่สิบเอ็ด warranty แบตเหลือหกปีนะครับรถสวยน่าใช้ครับเบาะดำคอนโซลดำและตัวท็อปนะครับจะได้เป็นในส่วนของแอร์เป่าลมหลังคู่หน้านะครับเบาะคู่หน้ามีแอร์เป่าลมหลังเบาะหลังครับไม่แพ้กันปรับไฟฟ้าได้นะครับมีตัว control คุณสามารถนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะคุณ control ม่าน control คลื่นวิทยุอะไรต่างๆได้ครบครับ นะครับใครสนใจมาจัดได้คันนี้ นะแม็กสิบเจ็ดแล้วเรียบร้อยแต่ยังยังเป็นลายอลลอยอยู่นะตัวท็อปสำหรับ gen นี้นะท็อปสุดครับเก้าหนึ่งเก้าปียี่สิบเอ็ดฟรีดาวคันนี้คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะสนใจมาจัดได้นะครับมี Camry แล้วก็ต้องมี Accord ครับพาดู Accord คันนี้ทะเบียนเจ็ดหนึ่งสามครับ Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะออกมาใหม่คันนี้ประมาณหนึ่งหกห้า หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นครับราคาอยู่แค่ แปดแสนกับอีก เก้าพัน ไม่อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน นะ Accord คันนี้ไม่ เก้าหมื่นห้าพัน นะมี cruise control ครับมีแอร์เป่าหลังเนาะมีที่วางแขนให้ครบแล้วแม็กมันลายมันหล่อมากนะสำหรับ Accord เนี่ยคุณดูดินะผมชอบ Accord ตรงลายแม็กเขาเนี่ยแหละนะคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ครับไฮบริดแล้วคุณดูเบาะภายในอย่างหรูเลยนะเบาะปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าครับหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกห้าประมาณนี้นะเหลืออยู่แปดศูนย์เก้าครับไมล์แค่ เก้าหมื่น นะแล้วมีสเปคประมาณเนี่ยอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคันเนี่ยไมล์แสนสองคันนั้นราคาจะเจ็ดเก้าเก้าคันนี้แปดศูนย์เก้าเพิ่มหมื่นเดียวครับแต่ไมล์น้อยกว่าประมาณสัก สามหมื่น โลนะ ใครสนใจมาจัดได้ครับนะเบาะหลังแน่นๆตึงๆครับแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์หลังมีรอรู้ครับระดับผู้บริหารปีสิบเก้านะคันนี้ทะเบียนเจ็ดหนึ่งสามครับฟรีดาวน์เขาผ่อนอยู่ประมาณแปดศูนย์เก้าหรอผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆนะได้ Accord ไฮบริดประหยัดน้ำมันครับทั้งสองคันนี้ประหยัดน้ำมันพอกันประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โลลิตรนะครับได้เก๋งใหญ่หรูหราระดับผู้บริหารครับและเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับทั้ง Honda ทั้ง Toyota maintenance ถูกครับแล้วก็ขับต่อยาวๆนะราคามันตกน้อยนะเอาไปใช้งานต่อซื้อมือสองคุ้มนะครับมีคนขาดทุนให้คุณแล้วกว่าครึ่งนะครับสองคันนี้ราคาถูกลงกว่าครึ่งทั้งปีสิบเก้าครับและปียี่สิบเอ็ดมาดูคันต่อไปเอาใจใครชอบเป็นแบบเบนซินบ้างนะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ครับ ตัวเบนซินล้วนคันนี้ทะเบียนสี่หกเก้าหนึ่งครับปีสิบเก้าไมล์ แปดหมื่น ราคาแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตอนนี้สีบรอนซ์แบบนี้เข้ามาสี่คันครับมีปียี่สิบไมล์ แปดหมื่น แบบนี้ราคาจะสูงขึ้นประมาณ สามหมื่น บาทนะคันนี้ไมล์อยู่ แปดหมื่น นะครับไมล์ แปดหมื่น มีกล้องถอยจอสกรีนแอร์ปรับดิจิตอลออโต้ครับกว้างขวางนะเผื่อใครสนใจแคมรี่สักคันคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวครับเขาผ่อนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆเองนะผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน พอดีนะคันนี้อ่าผมเคยคำนวณเอาไว้ฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ครับได้ไมล์ แปดหมื่น ได้ปีสิบเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วเดี๋ยวมีปียี่สิบไมล์เขาเนี่ยไมล์ แปดหมื่น พอดีนะครับคันนั้นจะ ใหม่กว่าหนึ่งปีครับเพิ่ม สามหมื่น นะแล้วก็มีปียี่สิบเอ็ดด้วยไมล์ สี่หมื่นแปดพัน ปียี่สิบเอ็ดไมล์ สี่หมื่นแปดพัน ใครสนใจทักเข้ามาเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูทางไลน์นะครับไม่แน่ใจว่ารถอยู่ไหมนะคันนั้นเนี่ยจะไมล์ สี่หมื่นแปดพัน ปียี่สิบเอ็ด สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับตัวเบนซินเนี่ยนะคันนั้นจะเจ็ดห้าเก้าฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน กว่าๆเองนะครับใครสนใจมาจัดมาทักได้เอามาดูคันต่อไปนะไปไวๆนิดนึงนะครับรถมีหลายคันคันนี้ครับเป็น Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G ปียี่สิบครับไมล์ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน ราคาเจ็ดหนึ่งเก้า เฮ้ยคุ้มนะนะครับใครอยากได้นะครับคันนี้ราคาเท่ากับปีสิบเก้าสีบรอนซ์ไมล์ แปดหมื่น เลยแต่ไมล์เยอะกว่าประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะเจ็ดหนึ่งเก้า เท่ากันครับแต่ใหม่กว่าหนึ่งปีอ่าแล้วคุณได้สีดำครับ สองจุดศูนย์ G สีดำครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จดีแต่สภาพโดยรวมสวยเลยนะครับเป็นรถหน่วยงานครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าปวศูนย์เอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆฟังก์ชันครบครับกล้องถอยจอสกรีนนะแล้วก็มีแอร์หลังครับที่ชาร์จโทรศัพท์หลังมีให้ครบเลยมีที่วางแขนให้มีม่านไฟฟ้าหลังมีม่านข้างครับปียี่สิบนะคันนี้ ปี สองพันยี่สิบ ราคา เจ็ดหนึ่งเก้า เอง ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน พอดีนะครับย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน บาทครับได้ Camry นะครับแบบนี้ไปใช้งานต่อสีดำครับนะครับหล่อหรูแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดนะสีดำเนี่ยปี ยี่สิบ เนี่ยน่าจะมีแค่คันนี้แล้วนะที่เหลือไปหมดแล้ว นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะเพิ่งเข้ามาประมาณ หกเจ็ด วันนะครับราคาแค่ เจ็ดหนึ่งเก้า ไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ นะครับใครชอบสีบรอนซ์ชอบสีดำมาจัดได้สีขาวมีหนึ่งคันแต่สีขาวราคามันประมาณ เจ็ดสามเก้าป่ะเจ็ดสี่เก้านะปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์ประมาณนี้แหละแสนต้นนะครับ สองจุดศูนย์ จี สีขาวมีนะครับคุณทักมาได้เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูครับมาดูตัวท็อปกันบ้างคันนี้เหมือนกับสีขาวคันแรกครับแต่ไมล์เยอะกว่าประมาณสักหมื่นโลราคาเท่ากันเป็นสีเทากาไฟครับหรือเราเรียกง่ายๆว่าสีน้ำตาลนะ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมครับตัวท็อปสุดเลย นะสีน้ำตาลนะครับแบบนี้จะจับคู่กับเฉดเบาะภายในที่มันเป็นสีเบจนะคันนี้เป็นสีน้ำตาลเบาะภายในเบจครับไมล์แสนสามขออภัยนะครับรถล็อกนะคันนี้ไมล์แสนสามครับราคา เก้าหนึ่งเก้า เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพันสี่ร้อย นะตัวท็อปเหมือนกันไฮบริดพรีเมียมครับสนใจมาจัดได้นะแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ สองจุดห้า จี สองจุดห้า จี ผมมีสีขาวมีสีบรอนซ์นะมีสีขาวกับสีบรอนซ์ปี สิบเก้า ครับไมล์ประมาณสักแสนหนึ่งแสนสองเนี่ยนะมีอยู่สองสามคันนะครับแล้วก็ราคามันก็พอๆกันประมาณ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าเก้า นะครับแล้วก็มีสีดำไมล์ประมาณแสนห้าแสนหกนะปี ยี่สิบเอ็ด ไปเลยคันนั้นจะเจ็ดเจ็ดเก้า เองนะใครสนใจ สองจุดศูนย์ จี เนี่ย สองจุดห้า จี นะครับมีประมาณสามคันครับสีขาวหนึ่งคันสีบรอนซ์หนึ่งคันสีดำหนึ่งคันทักเข้ามาได้เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูนะครับคันนี้นะกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับอันนี้ก็ทุกวันนะครับเราก็จะมี เช็ดรถเนาะเช็ดรถทำความสะอาดนะครับมีทั้งเช็ดภายในเช็ดภายนอกนะครับวันนี้เช็ดวันเว้นวันนะสำหรับภายในนะครับคันนี้ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปเหมือนกันนะครับเลขไมล์ประมาณแสนต้นนะครับคันนี้ปีรู้สึกจะเป็น ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับไมล์แสนสามปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับได้เป็นขุมกำลังไฮบริดนะ ตัวท็อปสุดเดี๋ยวที่บอกตัวท็อปสุดมันจะมีนี่นะครับเกียร์แปด speed นะมีโหมด Eco Normal Sport เนาะมีแท่นชาร์จไร้สายมีแอร์เป่าลมหลังแบบนี้นะครับมีลำโพง เจ บี แอล นะครับจอนะมีจอกลางนะมี Paddle Shift มี Cruise Control นะครับมี Navi ให้คุณเรียบร้อยและข้างหลังครับตรงนี้ที่บอกไปจะมีจอ touch screen นะครับปรับโหมดต่างๆเนาะปรับม่านนะครับปรับคลื่นวิทยุนะครับปรับแล้วเบาะหลังมันเอนได้นะครับปรับไฟฟ้าได้ครับมีแอร์หลังให้คุณเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับใครสนใจมันจัดได้ครับ Camry ตัวท็อปแบบนี้นะมีมาไม่บ่อยนะครับผมมีสามสีเลยนะวันนี้คุณได้เห็นสีบรอนซ์ได้เห็นสีน้ำตาลได้เห็นสีขาวนะครับและมีสีบรอนซ์แบบเนี้ยปีสิบเก้าไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น ด้วยอ่าใครสนใจนะไฮบริดพรีเมียมนะครับไมล์เจ็ดหมื่นก็มีเอามาดูคันต่อไปนะครับ เจนหน้าตาแบบนี้เราก็มีหลายคันเหมือนกันนะสำหรับสีขาวนะครับราคามันจะอยู่ประมาณแปดเก้าเก้านะ ปีสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับใครสนใจก็มาจัดได้นะแล้วก็คันนี้ราคาหกแปดเก้าแต่ไมล์มันเยอะนิดนึงไมล์มาแสนห้าเป็นสิบเก้านะถ้าเอานะคุณเพิ่ม สองหมื่น สามหมื่นนะนะคุณไปเอาปียี่สิบนะครับไมล์แบบน้อยกว่านี้ดีกว่านะก็เดี๋ยวแนะนำคันที่คุ้มค่าที่สุดให้นะครับใครสนใจ Altis ครับสนใจ Camry ทักกันเข้ามาได้นะครับติดต่อเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเลือกชมคันที่คุ้มค่าน่าใช้ที่สุดนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูโซนหลังมี Camry จอดอยู่อีกหลายคันนะมีราคาเริ่มต้นอยู่สองเก้าเก้าไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อครับครับมารับชมกันต่อนะครับมี Camry ครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G มีปียี่สิบกับยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวผมขอส่องก่อนคันนี้เป็นปียี่สิบครับไมล์แปดหมื่นที่ผมพูดต้นคลิปไปเนาะ สองจุดศูนย์ รุ่น G สีบลอนด์ครับไมล์แค่ แปดหมื่น เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน rate นี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย อ่าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับได้สีบลอนด์นะแล้วคันนี้ตรวจรถแล้วด้วยนะใครสนใจมาจัดได้นะครับสำหรับ Camry คันนี้ฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะได้ปียี่สิบได้ไมล์แปดหมื่นครับหาไมล์หลักหมื่นมาจัดได้นะมีอีกหลายคันนะครับอ่าดูคันนี้กันต่อดีกว่าคันนี้ครับเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับทะเบียนเจ็ดแปดแปดสี่นี่ผมจำได้เลยฮะคันนี้นะครับคันนี้มาอยู่ สี่หมื่น สี่หมื่นแปด นะไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน ครับได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ด สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับปีที่ค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับเผื่อใครสนใจมาจัดได้ภายในสวยนะคันนี้ ภายในสวยสภาพดีนะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะมี cruise control ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะแอร์หลังมีครับเบาะหลังแน่นๆตึงๆที่ชาร์จโทรศัพท์หลังมีมีม่าน manual ข้างครับมีม่านไฟฟ้าหลังคันนี้ย้ำนะครับไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เจ็ดห้าเก้า ฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย แปดร้อย ไม่เกินเนี่ยนะครับผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับได้สีบรอนซ์ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับสนใจมาจับมาจองได้นะคันนี้ผมมั่นใจนะครับว่า ถ้าเขามาเลือกกันก่อนนะเขาเลือกคันนี้กันนะสำหรับถ้าใครอยากได้สีบรอนซ์เนาะปีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะผมเอาปียี่สิบเอ็ดอ่ะใหม่กว่าสองปีนะครับแต่ใหม่กว่าปีสิบเก้า สองปีเพิ่มแค่ สี่ห้าหมื่นนะครับแต่ ใหม่กว่าสองปีก็อายุงานก็น่าใช้งานระยะสองปีไงนะครับใครสนใจมาจัดได้ครับทะเบียนเจ็ดแปดแปดสี่นะฟรีดาวครับผ่อน หมื่นสองพัน กว่าเองได้ปียี่สิบเอ็ดได้ไมล์สี่หมื่นมาดูคันต่อไปครับ Accord อีกหนึ่งคันที่น่าใช้มาก Accord หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับคันนี้เป็น Accord เครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับรอรู้ครับระดับผู้บริหารปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะ rate ราคาคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ประมาณนี้แหละนะทะเบียนแปดห้าสองเจ็ดครับ คันนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะไมล์แค่ เก้าหมื่น ครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบประหยัดน้ำมัน สิบเจ็ด โลลิตรนะแม็กไลท์เท่ๆครับใครยังไม่อยากไปไฮบริดเนี่ยมาจัด Accord นะครับตัว หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบคันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับได้รถสวยน่าใช้นะโซนหลังเราเนี่ยมีอีกหลายคันที่น่าสนใจนะมาดูคันต่อไปครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยทะเบียน ห้าสี่แปดหก ครับ Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G ครับ เจ้าของเดิมติดจอ Android มาให้แล้วด้วยนะนะเจ้าของเดิมติดจอ Android มาปี สิบสาม ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนห้าหนึ่งพันนะครับได้เป็นสีออกบอลฟ้าเนาะนะครับ gen สมัยนั้นนะนะทั้ง Altis ทั้ง Camry เลยอะนะสีนี้ฮิตนะครับนะครับทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ อันนี้ปี สิบสาม ครับ ใครสนใจมาจัดได้นะครับ รถคันนี้สอง สองเจ้าของนะทะเบียน ห้าสี่แปดหก มีจอ Android แล้วนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้ว สนใจมาจัดได้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะแถม Civic ให้คันหนึ่งก่อนปิดคลิปนะ Civic เข้ามาใหม่ไมล์แปดหมื่นหนึ่งคุณ Civic ไมล์แปดหมื่นหนึ่งทะเบียน แปดห้าสามแปด ครับนะ หนึ่งจุดแปด อี ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ได้ไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่ง ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ห้าหนึ่งเก้า ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย นะใครหา Civic นะครับ คันนี้ก็นะมีใส่ล้อของรุ่น อาร์ เอส มานะ อันนี้ล้อมันไม่ตรงรุ่นนะ มันเป็นล้อของรุ่นท็อปนะครับ แต่คันนี้เป็นตัว E นะครับ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์แล้วได้ไมล์แปดหมื่นครับ สนใจมาจัดได้นะครับหล่อหรูนะหล่อสปอร์ตนะครับ แบบ Civic ครับนะเพชรยนต์ครับ เรามีรถมือสองนะครับ มากกว่า สามร้อย คันเนาะวันนี้พามาดูนะ หวังว่าจะชอบกันนะครับ เน้นเลยเป็น Camry นะครับ เน้นเลยเป็น Accord นะครับ ที่พาดูกันอยู่ตรงนี้ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหก ครับ สนใจสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ Line at pek หนึ่งห้าสอง ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดครับ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ